สวัสดีครับ ผมปอนะครับ โปรโมเตอร์ของ WanwarinChannel บ้านและที่ดินอุบลราชธานี ยังไงผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูที่ดินเข้าใหม่กันครับทำเลเนี่ยต้องบอกว่าน่าซื้อน่าจับจองมากๆครับ อยู่ใจกลางโซนแยกบายพาสโนนหงส์ทอง ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงใหญ่ครับ เนื้อที่ประมาณ 11 ไร่ 50.5 ตารางวา เหมาะสำหรับการลงทุนมากๆ การเดินทางไปที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยครับ จากแยกโนนหงส์ทองเนี่ย 500 เมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยข้างโรงแรมแสงทอง อีก 600 เมตร ที่ดินอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ห่างจากถนนอุบลตราการเพียง 600 เมตรครับคุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้ากว้าง 48 เมตร หันทิศเหนือครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถ้าขับตรงไปจะไปออกทางโซนดอนแคขามใหญ่ครับ ส่วนความยาว 260 เมตรครับ หันทิศตะวันตก ถนนเส้นนี้นะครับ ถ้าขับตรงไปเนี่ยก็จะไปออกทางบายพาสครับ ก่อนถึงสี่แยกโนนหงส์ทอง ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนคอนกรีตทั้งสองด้านครับ มีเพื่อนบ้านไม่ต้องห่วงครับ ไฟฟ้าเข้าถึงแน่นอนครับ อีกทั้งนะครับคุณผู้ชมยังใกล้กับหมู่บ้านอรุณโฮม หมู่บ้านอัพทาวน์ หมู่บ้านศุภาลัยโมด้า และหมู่บ้านสาริน 8 แล้วก็สาริน 10 ครับ อีกทั้งนะครับ สะดวกสบายมากๆครับ เพราะว่าใกล้ๆนะครับก็จะมีตลาดสันติสุขครับ แล้วก็สะดวกสบายด้วยปั๊มปตท.บ้านปลาดุกครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทำเลทองมากๆ เพราะว่าอยู่ใกล้กับสนามบินนานาชาติอุบลราชธานี และก็สะดวกสบายราคาเพียงแค่ไร่ละ 2.5 ล้านบาทเท่านั้นเองครับแหมฟังแล้วราคาน่าซื้อใช่ไหมหรอครับ หากสนใจเนี่ยโทรเลยครับ 093-456-4424 หรือที่ 061-4488789 เราดูแลคุณทุกจังหวะของการมีบ้าน WanwarinChannel บ้านและที่ดินอุบลราชธานี